หนุ่มวินเมธวินนะคะอัพรูปลง IG พูดได้เลยว่ารูปแต่ละรูปที่อัพลงเนี่ยว้าวหล่อจริงๆเลย
เนี่ยก็ไม่ได้อะไรนะเว้ยแต่แค่แบบส่อง IG เนี่ยก็แบบเลื่อนเจอโพสต์ของหนุ่มหล่อท่านนี้คือเอาจริงๆ เหมือนเจ้าชายปะเจ้าชายก็เกินไปคือมีคอมเมนต์นึงเนี่ยเขามา confirm ว่าเหมือนคุณชายเอาจริงๆเลยนะถ้าคุณชายจุฑาเทพมี5คน คนที่6ในส่วนของ เอ้ยทำไมหน้าบวมๆอ่ะ ส่วนของการถ่ายรูปเนี่ยหนุ่มหล่อท่านนี้เนี่ยหนุ่มหล่อ คนนี้เนี่ย พูดตัวเขินรูปของหนุ่มวินเนี่ยถ่ายรูปอยู่บนรถเฮ้ยเอาดีๆมีมองเว้ยพูดติดอ่างมีมองกล้องบ้างมีมองแบบมองทางบ้างแต่ก็คือหล่อจริงๆในส่วนของคอมเมนต์นะครับก็มีแฟนคลับทั้งชาวไทยและต่างประเทศเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับความหล่อหรือเข้ามา confirm เกี่ยวกับความหล่อของหนุ่มหล่อคนนี้ จำนวนมากเลยมีทั้งคอมเมนต์ที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยส่วนตัวเราเนี่ยเราอ่านคอมเมนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษไม่ออกเพราะว่าบางครั้งมันก็เหมือนเป็นภาษาอังกฤษนะแต่มันก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะงงปะ
คือก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของหนุ่มวิน เมธวินเนี่ยหล่อจริงๆจ้า
คือเอ้ยเอาดีๆคือส่วนตัวเราเนี่ยเราเคยเห็นหนุ่มวินอะ ตอนออกงานอีเวนท์ที่เซนล่าหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้เหมือนกันแต่ตัวสูงมากออร่าคือพุ่งมากๆเราคิดว่าเราเนี่ยตัวสูงแล้วแต่หนุ่มคนนี้เนี่ยคือสูงจริงๆ เห็นมากับตาเนื้อเลยพี่